เอกนิติ ปิดฉากภารกิจดาวอส ปักธงไทยบนเวทีผู้นำโลก ลุยแผนลงทุน 5 แสนล้าน นายนริศ เทิดเสถียรศักดิ์ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน BOI เปิดเผยว่า ภารกิจของนายเอกนิติ นิติธนประภาส รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และทีมไทยแลนด์ ในการเข้าร่วมการประชุม World Economic Forum Annual Meeting 2026 ณ เมืองดาวอส สมาพันธรัฐสวิส ระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 มกราคม 2569 ประสบความสำเร็จอย่างดี ในการยกระดับความเชื่อมั่นต่อประเทศไทย ขยายเครือข่ายความร่วมมือกับผู้นำองค์กรระหว่างประเทศ แสดงบทบาทของประเทศไทยในเวทีผู้นำโลก และหารือผู้บริหารบริษัทชั้นนำระดับโลก เพื่อต่อยอดให้เกิดเป็นการลงทุน และโครงการความร่วมมือที่จะเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจไทยในระยะต่อไป รองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวย้ำว่า ภารกิจการเดินทางเยือนดาวอสครั้งนี้ ได้บรรลุเป้าหมาย 3 ประการ ได้แก่ 1. การนำทีมภาครัฐและเอกชนมาช่วยกันตอกย้ำภาพของประเทศไทย ในสายตาผู้นำโลกว่า เป็นประเทศที่มีศักยภาพ มีทิศทางนโยบายชัดเจน มีความเป็นกลางท่ามกลางปัญหาความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ และพร้อมเป็นฐานความร่วมมือด้านเศรษฐกิจยุคใหม่ของภูมิภาค 2. การเจรจากับผู้บริหารบริษัทชั้นนำ เพื่อทำให้เกิดการลงทุนที่เป็นรูปธรรม และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศ โดยเฉพาะการลงทุนในอุตสาหกรรม New S-Curve ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง การสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการไทย การสร้างงานคุณภาพ และการพัฒนาทักษะคนไทยให้สอดคล้องกับโลกในอนาคต 3. การสร้างความร่วมมือเพื่อปูทางไปสู่การประชุม IMF และ World Bank Annual Meetings 2026 ที่กรุงเทพ ซึ่งจะแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยสามารถจัดงานสำคัญระดับโลกได้ และมีศักยภาพเป็นผู้นำของอาเซียน ชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องเพจข่าวสารทั่วไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับชมข่าวสารใหม่ๆ จากเรา ขอบคุณค่ะ